นอนเยอะ
อืม ก็คิดว่าตัวบั๊กจะขับรถมา
สี่ลุง
ขับรถติดหิน
ลุงผมอยากได้
ผมก็ผมก็ดาวรอคอย
มันจะมาตรงไหนลุงบอกผมเลยบ้างผมจะได้เก็บเงินรอ
ปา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 ดา
สู้
แล้วก็
ที่ปา
สมรภูมิเอา
ไม่มี
ปี
ตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อู้ผมไม่ชอบเดินชมหน้าบาปเลยอะ
กางเกงคาบุกิที่เขาฮิตๆกันน่ะ
ตรงนี้โต้ตอบ
กางเกง ที่เมื่อกี้ใส่ใส่ไฟ
มาตอนนี้ผมเอาจริงดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดโปรให้ได้ที่หนึ่งสองตาเลย
ไฟผมมีแล้ว
ไปตรงนั้น
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
พี่ผมเป็นอายุ
เออเกมนี้เฮ้ยลุงเกมนี้เจอ
ใช่ ลุงลุงสี่ตำนานลุงเป็นอายุ
รถ
อ้าวตัวอย่างเยอะเลย
เป็นตัวบัคเอ็มพีส่วน
โอ้ย
ส่วนเป็นเป็นอะไรอะไร
มาโอ้ยอย่างเยอะเลยลุงโคตรเยอะเลย
ทำไมเป็น
มาผมเปิดโปรซะหน่อย
ปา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 ดา
เจออย่างนะคะปืนก็ โอ้ผมตายแล้ว โอ้ได้ปืนก่อนผมอ่า
ขอของหน่อย
ปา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 ดาที่
นี่ผมไม่ได้เปิดโปรแล้ว ผมหาปืนไม่เจออ่ะ
คิดว่าจะไม่ตายซะละ
ลุงถอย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  เฮ้ยลุงจะสุดท้ายนะเอ้ยลุงอีกตาไหมถ้าตายเร็วอะตายอีกตาไหม
ผมว่าให้แต่ตัวนี้ แรงเกิน
ลุงถอยถอย
อันหนึ่งมันมีตัวอยู่
ขึ้นบ้านสองชั้นก่อนพี่ขึ้นบ้านสองอ๋อมีตัว
ไปไป
หนีก่อนว่าพี่หนีก่อนว่า
ผมไม่มีเกาะ
ลุงลุงไปฟาร์มเหรียญที่ตรงนี้เลย
กดออก ไม่ไหว
แล้ว กดออก
ไม่ไหวกดออกเลยพี่
เฮ้ยลุงชุบผมหน่อยชุบผมก่อนชุบผมก่อนผมตึงกว่า
ครับผม
ไม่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 สุ่มสุ่มเอาลุงสุ่มเอาผมเก่งกว่า
ผมตึงกว่า
ตึงกว่าสุ่มสุ่ม
ไปตรงนั้น
เย
แล้วก็ได้นี่เหมือนเดิม้
แต่คิว
แล้วกดแปลงละ
ลุงผมรักลุงที่สุดเลย
ลุงแต่เหรียญหน่อยลุงแต่เหรียญหน่อย
ผมผมตายก่อนไงมันก็เลยขึ้นชื่อไป ใช่ผมตายก่อนไง
อ้าวแสดงว่าตายก่อนก็กากกว่าดิ ใช่ไหม
ปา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 ดา
เพราะว่าผมโหดกว่าแต่ตายก่อน
แต่เมื่อกี้ผมได้หกคิวนะ
เมื่อกี้เราก็ได้หกคิว
damage เยอะกว่าไง
เมื่อกี้ผมโดนล้านหมดเลยเลย
นู่นไปดูนาวินไปไปดูนาวินมันนาวินบอกว่าใครชุบนะเป็นเกย์ตาสุดท้ายชนะใช่ไหมตัวเองชุบคนอื่นขึ้นมาเป็นเกย์ พี่พี่ตัวบ้าอยู่ตรงชุบแต่พี่ตัวบ้าอยู่ตรงที่ชุบแต่ผมจะเกิดแล้ว ผมจะได้เกิดเอาวันนี้ผมจะได้เกิด
ไม่มีตัว
ชุบก่อนพี่ชุบก่อน ไม่ไม่ต้องห่วงหรอก จะตายหรือไม่ตายชุบคนมา
ว้าว เอดับเบิลแดงมาแล้ว
ลุงเป็นอายุเค ส่วน ส่วนผมเป็นอะไรนะเป็นยูไดส่วน ส่วนพี่ตัวบั๊กเป็นอันนั้นนี่ไงคนหูตายแล้ว
โดนรุมอ่ะ
กูโดนรุม
มันมากันสามตัวเลยลุงอย่าไปนะ
โดนลูม
อ้าว เมื่อกี้เห็นพี่ตัวบั๊กมีอันนี้อยู่ตรงยา ตรงยาตรงนี้อ๋อได้แล้วอีกแล้ว
ผมลงไปแก้แค้น
ไม่พอกัน แต่มันไปที่ฟ้า จางจางจางกังกุยจางจางจาง
อ้าว
ฟัง
ตายเจ็บแล้วไอ้วาวันพันแมนอะเจ็บไหม
ทีไรลุงก็ตลอด
บอกว่า
ผมที่
ดาวลุง เฮ้ยบนนั้นบนนั้น
มันถอยแล้วลุง
อ๋อนี่ไงตัวนี้ไงที่มันเอาสไนด์ ต่าง ตัวบ้า เอ็มสิบเก้า ขอด้วยนะ
ยาก็มีอยู่บ่ได้ เชื่อ
โอเคลุงยิงตายแล้วไปชาร์จต่อได้
เฮ้ยลุงตัวไกล
Double kill.
ตัวไกลดาว โอ้มันมีตัวชุบได้อ่ะ เอ้า ไอ้
เอ็มสิบเก้า
ลุงตีนขึ้นลุง
ของอยู่นี่
เฮ้ยขอขอขอ
ทำไมเจ็บตรงนี้ขอซ้ำขอซ้ำไม่ตัวบ้า ลุงลุงบอกนะ
บ่ทันแล้ว
ลุงปีนขึ้น แซมพันยาอยู่ อุ้ย จะตายนะ
มันโดดแล้วหรือเปล่าเอาอย่าง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ตายแล้วเหรอ
ชุบหน่อยสุราษฎร์
เฮ้ยมีตัว เร็วๆกดไลค์ยัง
กดหลอกลุงหนวดลุงหนวดลุงหนวดชุบไว้มีตัวกำลังเก็บเก็บอันนี้แบบ คลังแสงอยู่ที่คลังแสง ไปเอาไปก็หกเลย ต้องมาเอาของก่อนพี่ตัวบ้ารอผมเลยว่าผมฟัง
แป๊บแป๊บแป๊บไปกับลุงก่อน
เฮ้ยมันยืนนิ่งเหรอทำไมจุดมันขึ้นอยู่แต่ตรงนั้น โอ้มันเคลื่อนที่แล้ว
Come on come on
ตัวบ้าตัวบ้าไปเลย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  ไปเลย
มันอยู่ข้างล่างเขาแน่เลยหรือว่าทางนี้ นู่นไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ยังไง ชนเลยชนเลยชนเลย
เอ้ย โผล่ปามาสามอ่ะ
โอ้โห มาของเราไม่ผมมาไม่ไหนเลย
ลงขึ้น เฮ้ยลงลงลง ลง
เฮ้ยบักอะไรวะเนี่ย
บักตัวบักบักชุบก่อนตัวบักตัวบักชุบก่อน
เฮ้ยบักอะไรวะผมบักเนี่ยลุ
ไม่ได้ไม่ได้เจ็บเก้า ล้างล้างล้าง
ง
เอ้ยมีตัวมา
ตั้งในวงอะ ยิงไม่ได้นะ
บักอะไร
สวยตัวบักตัวบักตัวบักชุบได้ลุงระวังนะเรา เฮ้ยเจอตัวเจอตัว ดาว
โอ้ทางเขานี่ได้ไม่ถนัดเลยอ่ะ
ขอเราผมด้วย เฮ้ยมีมีลุงลุงลุงขับรถขับรถ
ไปตรงนั้น
ลุง
เฮ้ย
ปีนขึ้นแล้วไม่ใช่ตัวบั๊กพูดผิด
แม่สาวนั่งเก็บของคิวเลย
แล้วผมจะไปยังไงเนี่ยผมต้องการอยู่ หารถก่อนรถอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว มันไปแล้ว ตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊ก ไปแล้วเหรอ
ลุงเอ้ามีเอามีคนกลับเอ้าทำไมผมได้คิวฟรีอ่ะ อ๋อผมตั้งกับดักระเบิดไว้ดิ
ตัวบั๊กตัวบั๊กขึ้นมา เฮ้ยผมจะตายแล้วอุ้ยกระทะช่วยชีวิต โดนแป้งแป้งแป้งเลยเมื่อกี้
หลังหินนะ
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม ตรงบ้านฟาร์มตู้ชุบสวย
ผมไปอยู่ผมไปอยู่
พังว่ะ เออลุงไอตัวเมื่อกี้แหละที่ลุงยิงตายอ่ะไอตัวนั้นเมื่อกี้แหละที่ลุงยิงมันตายอ่ะ
Quadra kill.
ไอตัวเมื่อกี้แหละที่ลุงยิงมันตายนั่นแหละผมอยากได้กางเกงมัน
ขอบคุณนะ
<laughs>
ตัวนั้นแหละที่ผมอยากได้นั่นแหละ กางเกงมัน
Dominating.
เกือบไม่ไหว
ใครได้คิวเยอะสุดอันนี้คนที่ตัวบังได้คิวเยอะสุดส่วนคนที่คิวน้อยสุดคือสุราช สุราชคิวน้อยสุดเราได้สองคิว
ลุงข้างล่างยังมีตัวอยู่นะ
หยิบอยู่ในไอวออยู่เนี่ย
เบอร์สองชุดไหนบ้างเบอร์สอง
หยิบอยู่ในไอวออยู่นี่ทุกอย่าง โอเคได้แล้ว
เอ้ยลุงทางไหนลุง
ไปพร้อมกัน
หลังคาบ้านฟาร์มมันไม่รู้ตายลงนะ ไม่รู้
ลุงรัดผมมาเยอะแล้วขอรัดคืนบ้างดิ
ลุงลุงหน่อยลุงลุงชุบได้ชุบได้
Unstoppable.
ลุงลุงอยู่หน้าลุงเนี่ยลุงชุบหน่อย
ตัวตายตัวตายตัวตาย
ลุงลุงลุงโอเคตัวบักอยู่แล้วลุงไม่ต้องแหละ
Rampage. ขอบคุณนะ
โอ้ตัวก็เยอะ
เดี๋ยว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  ใช่ลุงมันเยอะมาก
หลังหินลุง ปืนอะไรไม่รู้
หินไหนอะมีหินตั้งเยอะแยะ นี่หน้าหน้าสองหน้า บนป้อมลุงบนป้อม
ลุง มันตกอยู่ประมาณสามสิบเมตรพวกมันตายแล้วอ่ะ ผมยิงมันเกือบแตกหมดตีแล้ว
ไม่กลัว เฮ้ยจะได้บูย่าไหมอะลุงจะได้บูย่าไหม
หลังกำแพงลุงหลังกำแพง
ลุงหลังต้นไม้หลัง
เอามันวิ่งไปไหนเรา
ไปตรงนั้น
ต้นไม้ตรงนั้นอะลุง
อ๋อ
โดไปยิงเลย
สวย
ลองไปช่วยรอก่อน
แอคเหรอแอคเหรอ
ครับ
มันมีตัวชุบอ่ะ
โดนหลังเข้าอ่ะ ลุงชุบได้ไหม
กดตายกดตายกดตาย
Killing spree!
ลุงลุงฉันตกบันเดอร์มันแอดผมอ่ะ
มาแล้วนางเอกมาแล้ว แต่ตอนนี้เราคิวเท่ากันแล้วนะ เรา damage เยอะกว่า
เขาได้สองคิว
ดูบนป้อมเพียบเลย
บนป้อมตัวเดียว
ลุงใช่ไหม
ลุงหนวดลุงหนวดหน้าลุงหนึ่งตัวบนป้อมหนึ่งตัว
ลุงหลังเข้าเฮลพีทเฮลพีทลุงหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวผมไปเอาบนป้อมดีกว่า
Wipeout.
อ้าว
Killing spree!
เฮ้ยอย่ามาล้าอย่ามาล้าอย่ามาล้า เฮ้ยทุกคน
แล้วผมไม่ได้คิวแน่เลย ไปเลย เย้ได้บูยาสอง เติมสองร้อยเพชรนะบูยาสองครั้ง
สามไม่ใช่เหรอ
สอง
เออสองนี่ว่ะ
ลุงเติมเลยนะลุงเข้าดีๆนะลุง
ลุงอย่าลืมนะ
Good. The Yagami's name will live onward.
ด้วยนะ ลุงสองร้อยเพชรสองบูย่า
ลุงเติมคนละสักสามเพชรลุง
อย่าลืมเติมเพชรนะลุง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายลุงอย่าลืมเติมเพชรพรุ่งนี้นะสองร้อยเพชรบูย่าสองครั้งบ๊ายบายลุง